จิ้มให้พี่ไอ้น้องนะครับในช่วงผลงานเพลงนะครับนี่คือทีมงานคอนเสิร์ตลำซิ่งร่วมสมัยนะครับอาทิตย์เสาร์แอนไลนะครับสร้างสรรค์ผลงานจากทีมงานตะวันกุ๊บฝากไว้ครับพี่น้องมีการมีงานสนอกสนใจนะครับลูกหลานทีมงานนะครับสำนักงานอาทิตย์เสาร์แอนไลนะครับบ้านปาไรตำบลหนองพันท่าอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องงานหน่อยงานใหญ่งานไกลงานกลางงานสลองสลางานปั่นเขากีงานผีกินน้ำนะครับพี่น้องอยากได้แนว12สลองงานก็สามารถนะครับคุยกันได้นะครับให้การบริหารงานโดยเสียกล้องสุดหล่อนะครับมื่อนี้ต้องประทานอภัยทั้งด้านนะครับการติดตั้งอุปกรณ์อาจสิบ่เต็มที่ปานใดเนาะ
เนาะแม่เนาะ เอามาผลงานเพลงนี้กันแล้วกันค่ะคุณแม่ผัวเขาผู้บ้าคอยค่ะ หลังจากจบเพลงนี้ฟังลองฟังลำกันต่อผัวเขาเราไม่มีสิทธิ์แต่ถ้าเราจีบติดก็เป็นสิทธิ์ของเรานะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้ยอ่อนซ่อนไฟรุ่นด้านหน้าเวทีเนาะ ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอยเมียบ่อยู่หนูก็จอบลอยสบตากับผัวเพิ่นแกล้งยิกแกล้งยองบอกฮักแล้วอายก็เขินช่างน่ารักเสเหลือเกินห้ามใจเอาไว้ บ่โดนยามว่างตอนเมียอายบ่อยู่บ้านส่งสายตามาประสานซาบซาไปถึงหัวใจ อยากให้อายหัวว่าน้องนั้นคือจังใด ใจมันหอนพอปานไฟส่วนลึกในในมักอาย อายละขนาดอาจลาสมาร์ทเป็นแม่นขอยืมพวงแขนจะคราวได้บอกคุณพี่ บ่เป็นอย่างดอกแม่นว่าเมียอายสิมี มักอายอีหลี น้องนี่สิขอ เป็นรอง ผัวเขา ขอมาเป็นผัวเฮาได้บ่ เมียอายบ่พอ น้องกะสิขอ เป็นรองซอยกันให้สร้างความหักมาให้เศร้ามองอายมีเมียสองรับรองคนเขา อิจฉา พวกเขาเราไม่มีสิทธิ์ เฮ้ หนาวบ่แม่หนาวบ่ หนาวอยู ว่าสัน ไอ้ลาขนาดอาลาสมาร์ทเป็นแมนโอ้ยอายสังแทนขอบายได้บอกคุณพี่ ว่าเป็นอย่างดอกแม่นมาเมียอายสิเม มักอายอีหลี น้องนี่สิขอ เป็นรอง ผัวเขา ขอมาเป็นผัวเฮาได้บ่ เมียอายบ่พอ น้องกะสิขอ เป็นรองซอยกันให้สร้างความหาไปให้เศร้ามองอายมีเมียสองรับรองคนข้าวอิจฉา ลูกสองเมียสามรับรองคนข้าว อิจฉา อาจารย์เมื่อกองเห็นผู้สาวสมเล็กผู้สาวสมหน่อยบ่ได้เด้อ ขอบคุณค่ะเอาผ่านไปผลงานเพลงสาฟังลองฟังลำสกอนเนาะพี่น้องเนาะยกที่แรกแหกที่หมานเป็นการไหวอ่อยอคู่เป็นยกแรกแหกหมานขึ้นหานไม่ใส่หยาเต็มอีแม่ธรรมดาสิทธิ์น้ำพอกอน้ำคู่ขึ้นมาต้องระดึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทก่อนหลองก่อนลำให้สกอนเนาะพี่น้องเนาะสิทธิ์จะดีพระมีครูช่วยชูเชิดครูจะเลิศเพราะมีสิทธิ์เคารพน้อมนบไหว สิทธิ์รักครูครูรักสิทธิ์คู่กันไป เป็นปัจจัยชั่วชีวิตสิทธิ์กับครูค่ะเอาฟังหล่องฟังลำสะก่อน ยกที่แรกแหกที่หมานโอละนอเอิญหาซุมหาเสียงสะก่อนเนาะอาจารย์นักดนตรีเนาะ โอ้ยหนาวหนาวแล้วอีแม่ รักษาสุขภาพในเด้อแม่เด้อ โอ้ ละนอ นวลนวลเออ เอาล่ะนี่ล่ะจังหวัดสาธุสาธุสาธุเมื่อ10 นิ้วผู้ขายกใส่หู ว่าโกโกสันโทโกนาคามาโนกัสสโปโคตาโม คือคุณแก้วหาพระองค์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แม่นางน้อยธรณี สาธุเด้อสาธุเด้อผู้ข้าลำเมื่อนี้จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลียมสาวนาง ไว้ โอ้ ละนอ คนฟัง อาสีรับประยุกต์สีตันตันเจ้าเจ้าจักหน่อยอาจารย์นักดนตรีเฮา เอาเจ้าแม่ยาเจ้า สาธุเด้อสาธุเด้อข้าขอย่อมือหนอมือดำถนอมกว่าไฟเก่าให้มาชูจ้องหนาวยามฝ่ามือสีลำขอละให้ได้เอถูกกำถูกกำนำลำแลเดี๋ยวขอให้เปลี่ยวปานลมเดือนไหลค่าขางยามสีบางแขนพอจะอ่อนเดคนว่าคุณยีสวนเจ้าละให้มาคุ้มเกือบฉันขอละให้ได้เอถูกสันถูกสัญญาแปะผันแนวเดคุณละพระไตเอทั้งสามให้ได้นางนองนางนองขอให้ต้นโตขาโตขาปัญญาดีชีแจงยามโพขาสะแดงใจเป็นเครือของคลองคลองไว้อะไรดีอีกกับกำอาฝ่ายนี้ฝ่ายนี้คุณแห่งอาโปคุณมาโย มาโยละเธอลมไฟดำไฟดำให้มีมนต์มาคำอาคมขับที่ไตยามเสกใจเอกะแก่ให้เสียงจนดับฝนกับทั้งโองเอกต้นเอกต้นตัดสองขมาพลาอรพลาสัมมาปประทานมาเต่ามาเต่าขอให้ปัญญาเข้าในภูมิแน่อังคุณละพระสงฆ์โอ้นั่นให้มาขออยู่นำขอละให้ได้เอถูกกำถูกกำ ถูกซ้ำคำจาคุณละพระอินทร์พระพรหมให้จมน้ำลำลองลำลองละมาคล้องมากุม มากุมคำคุณฉันแน่คุณพ่อแม่ พี่น้อง พี่น้องมาบอกอย่าดีเอคุณพระเส ไต่แก่ไต่แก้วแล้วดีสีสองละฉลองเรื่องกลุ่มกลุ่มไปสุดทางอย่าละได้มี บอนทางบอนทางข้าบอนให้มันแปรละให้มาสู่หมอแค้นหมอแค้นเป่าดีเด้อเจ้า เด้อเจ้าใครสิพาเจ้าเขาพระเจ้าเขาให้บาดมโดนปากหมอแค้นเอ้ยยาสาสิพาอาบยางเดือนยางเดือนสิพาอาบยางเดือน ฟังเด้อท่านทุกท่านทั้งหลายหมดทั้งหญิง ทั้งชายทั้งชายและผู้เฒ่าผู้แก่มือนี้ผู้อ้วกพ่อแม่สร้างน้ำทำบุญได้สละ ลงทุนปัจจัยหลายบาทได้เป่าเตือนพวกยา พวกยาสั่งกองบุญทานหาปัจจัยเอชยทานชยทานเงินทองของแจกมือนี้เพิ่นลาได้แยก ได้แยกเครื่องป่าเครื่องบนละมาไว้เองเป็นทุน เป็นทุนเขาทงข้างนาเฮาได้กะจัง ได้บา ได้บาสร้างบาเป็นทุนบุญนั้นเป็นนานั้นเป็น นั้นเป็นกำไรเป็นไผ่ ทงลง ทงลงมีละหมอลำหมอลองหมอลองฉลองบุญโคเกลืองออกนั่นเด้อนั่นนะ ออกนั่นเด้อละสำเนียงขาปอดขาปอดละงานนี่มอนลายจักเสเด ละหาย ละหายแล้วแต่คนเป็นหมอลำเป็นลาคนลำคนลำผู้ฟังคนยองบ่แม่นมาเพียงห้องเพียงห้องเอาเงินเสือเสือลำละผสมค่าจ้างค่าจ้างลำแล้วแม่นเสียงขันแม่นลำเล่นเล่น เล่นเล่นสมปากคนเลอกะบ่เสียศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีข้าเงินวันนี้ขันแม่นมา ลำเล่นลำเล่นสักท่าเพิ่นนาอยากจะเสียค่าแบ่งค่าแบ่งเงินจากบ่สมขันเจ้าเฮ็ด เล่นเล่น เล่นเล่นคนนายพ่อตายลำนี้กับพ่อปานลิงปาลิงอยู่ดงพอซึงศรัทธาเสียเงินถิ่มเงินถิ่มหมอลำเนาเนาโหขุดคนเอาเถื่อหน้าเถื่อหน้าละเงินจากบ่สมขันเจ้าเฮ็ด เล่นเล่น เล่นเล่นละคนนายพ่อตายลำนี้กับพ่อปาลิง ปาลิงอยู่ดงพอซึงศรัทธาเสียเงินถิ่ม เงินถิ่มหมอลำเนาเนาขุดคนเอาเถื่อหน้าเถื่อหน้า เงินจ้างบ่สูง ยกที่แรกแหกที่มานี่แม่เป็นการฝ่ายอ่อยาคู่เป็นยกแรกแหกมาขึ้นหาดไม่ใส่ยาเต็มธรรมดาสิทธิ์น้ำพอกอน้ำคู่ขึ้นมาต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทก่อนหลอกก่อนล่ำให้สะก่อนระลึกถึงบุญคุณคุณฝ่ายคุณแม่ยุพาพรสายลมเย็นฝ่ายแม่คู่ผู้สอนก่อนหลอกก่อนล่ำเนาะแม่เนาะ โอ้ยอ่อนซ่อนฝ่ายประยานผัวด้านหน้าเวที มื่อนี้เป็นบุญหยังงานหยังจะได้มีหมอลองหมอลำในคำขึ้นมื่อนี้หวังว่าพี่น้องบ้านเฮาคงสีเขาอกเข้าใจกันดีอีแม่มื่อนี้เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลหรือบ้านเฮาเอิญมาบุญแจกเขาเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้สร้างบาปเป็นทุนรับผลบุญเป็นกำไรหาแนวมาเสพมางานฉลองบุญในมือนี้แล้วว่าเพิ่นมาบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกได้คือไม่ดอกพากลางบุญบุญนี้ขาวดังสำลีบุญบ่มีมั่วหมองคันแม่นไผทำแล้วบุญที่ใสคือข้าวที่เฮากินอยู่ในของบุญนั่นเหลื่อมคือทองใสพอปานหน่วยแก้วไผท่านแล้วแม่นอิ่มใจซะแล้วพี่น้องเอ้ย อาจารย์ชุดนี้ช่วงนี้เปลี่ยนจังหวะลำเดินขอนแก่นกันแล้วกันในรอบนี้จ้า